คนชอบหมีคนชอบหมีคนชอบหมีคนคนชอบหมี
สวัสดีครับ ผม bghxst นะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันในเกม Aincrad Online หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องชื่อนะ แต่เป็นเกมที่ based on มาจากเอ่อ Sword Art Online นะ แล้วก็เกมนี้รู้สึกเหมือนเคยเปิดมาแล้วนะตามที่ผมหาข้อมูลมาแล้วตอนนี้กลับมาเปิดใหม่เป็นเอ่อเป็น test นะ ไม่แน่ใจว่าจะ re stat หรืออะไรใหม่หรือเปล่า แต่ภาพค่อนข้างสวยเลยนะ ผมไปเห็นมาใน YouTube แล้วผมก็เลยลองมาเล่นดู ซึ่งก็ ไปเล่นกันเลยดีกว่า ไป กด play New Game slot หนึ่ง Confirm โอเค อืม อันนี้ผมแต่งตัวไว้เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งแต่งตัวแล้วก็เล่นดาบใหญ่นะ เพราะผมชอบตัวละครกัตจากเรื่อง Berserk นะ แล้วเข้าไปเลย จริงๆผมลองเล่นมานิดนึง ลองเข้าไปในเกมแต่งตัวแล้วอะไรเรียบร้อยแล้ว โอเค แล้วก็ไปลองปุ่มต่างๆมานะ โอเค ตอนนี้ก็รอมันโหลดก่อน โหลดก่อน โอเคแล้วโหลดเข้ามาในเกมแล้วภาพค่อนข้างสวยเลยเนาะอืม ใช้ได้ใช้ได้ โอ้เสียงแอนิเมชันวิ่ง อืมเฟี้ยวมาก แต่รู้สึกว่าผมต้องปรับ เอ่อ กราฟิกลงมาหน่อยนะ เดี๋ยวจะ เพราะรู้สึกมันกินค่อนข้างกินสเปคเลยนะ ไม่ใช่ เออกินสเปคหรืออาจจะ optimize มาไม่ดีนะ โอเค teleport ไปเลย teleport ไป อ๋อ เข้ามาแล้ว อ๋อ เยส โอเค รู้สึกกด tab จะเป็นการเปิดหน้าเมนูอะโอ้เป็นไงเฟี้ยวป่ะ หน้าเมนูยังเฟี้ยวอ่ะ เยเค static เนี่ยเป็น stat ใช่ไหมอืม Player Kill Mob Kill Level หนึ่ง Carry Item โอ้ อันนี้เอาไว้ up stat Inventory ก็เป็น ดาบนะเลเวลหนึ่งเทิร์น stat มีโอกาสคีสองเคใส่ดาบไป Ability กดไม่ได้ Mastery กดไม่ได้ Player กดไม่ได้ Quest กดไม่ได้ Shop กดไม่ได้ Option ก็กดไม่ได้อ่ะช่างมันแล้วกัน โอเค นี่ โอ้ ภาพสวย แอนิเมชันสวย อ่ะดาบไม่มาอ้อ อุ้ย นี่ไง แหมโดดสองชั้น อืมพุ่ง โคตรเท่โคตรเท่ โคตรเท่เลย โอเคไหน ลองตี เอ้ย อืม อือ อือฟาร์มหมู ฟาร์มหมู ฟาร์มหมู ฟาร์มหมูงอ เท่ชาติเท่ชาติ งั้นพุ่ง รู้สึกจะเป็นกด V เล็งนะอืมเป็นไงโคตรเฟี้ยว อ๋อไหนลองเดินไปดูหน่อยสิ อืมอ๋ออ๋อ โอเคไหนเดินไป ว่า map ไม่โหลด map ไม่โหลด ว่าแอนิเมชันอะไรเขาทำดีมากกราฟิกก็ค่อนข้าง สวยมากเลยนะโอเคไหน อืมแต่ว่าเหมือนจะยังไม่มีอ่า skill หรือว่าอะไรอย่างอื่นทีนะ ก็ ช่างมันละกัน ช่างมันละกันเขาทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นเอ่ย รู้สึกเหมือนจะ พี วี พี ได้ได้ด้วยนะถ้าเกิดออกจากแคมป์นะ เอ้ย ฮึบ เปิดก่อนเลยแล้วก็เอ้ยเฮ้ยเขาเปิดแล้วก่อน ฮึบ เอ้ยเออแตก โอ้โหดาบดาบใหญ่ฟันช้า ฟันช้าฟันช้าจัดจัดเลย ฟันช้าจัดจัดเลย ไม่ได้ตีเขาก็สวนแล้วแตกก่อนเกมนี้มันไม่ใช่เกมฟาร์มเวลแล้วมัน พี วี พี เดี๋ยวนี้มันเกม พี วี พี หาคนเลยหาคนเลยแค่แค้นในตัวขาวตัวเมื่อกี้ บอกเลยโดนแน่โดนแน่ ต้องไปแก้แค้นต้องไปหลอยเขาเออมันเอามันเอามันเอาไอ้ขาวตัวนี้มันเอา ขาวตัวนี้มันเอา ใช้ได้เลยใช้ได้เลย อืม มาแล้ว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  ต้องไปพูดเยอะเลงก่อนเลยฮึบแต้ม ฮึบฮึบโดด อืมฟันแล้วก็ skill แล้วก็อุ้ยฮึบ อึบ เอ้ยมันแดดแดดหนีไปไหนแดดหนีไปไหนจ๊ะ ไปไหนไปไหนไปไหน ไปนี้เอ้ยเอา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 บักบักเอาตีตีค้าง อืม ฮึบ ฮึบฮึบฟันฟัน อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายไงเจอลุมเข้าไปแหล่งการลุม อ๋อ นี่เราฟาร์มหมูเพื่อเก็บเวลใช่ปะ อืมอันนี้ไงหลอดเวลอยู่ด้านล่าง โอเค ไหนเอ่ยลองไปดู มีหมูสิ โอ้ยทำไม ค่อนข้างแหลกเลยนะ นี่ขนาดผมปรับกราฟิกค่อนข้างจะต่ำแล้วนะ โอเค ไหนเอ่ย อ๋อแดดแดดซ้ายแดดขวากด A A สองทีอืม หมู ตีหมูตีหมูไปทำหมูย่างอืมทำสเต็ก อ๋อได้ เอ็กซ์ พี ทีละสามโอ้โหกว่าจะขึ้นเวลเนี่ย โคตรยาก บอกเลยว่าโคตรยากโอเคครับแล้วก็จบกันไปแล้วนะซึ่งสำหรับเกมผมมองว่ากราฟิกอะไรมันค่อนข้างจะดีเลยนะแต่ว่าระบบค่อนข้างที่จะไม่เสถียรแล้วก็ตอนนี้ก็ยัง ไม่มีอะไรนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะ ถ้าเกิดเขาปรับอะไรให้อัปเดตอะไรให้แบบว่ามันคงที่ให้มันลงตัวแล้วแล้วก็มีอะไรให้ทำมากกว่านี้นะเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นอีกแล้วก็จะฟาร์มแบบยับยับเลยนะเพราะเกมนี้ฟาร์มค่อนข้างโหดเลยนะ แล้วก็วันนี้ผม bghxst ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ